สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลงรายละเอียดในข้อความสำคัญจากคัมภีร์อัลกุรอานกัน เป็นบทที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ Surah Al-Masad สั้นๆเลยแค่ ห้า วรรคเอง แต่ว่าความหมายนี่เอ่อน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เป็นบทที่พิเศษจริง
ๆ ครับ แหล่งข้อมูลของเราก็คือตัวบทอัลกุรอานนี้แหละครับ ที่เราจะมาดูกัน ก็คือข้อความนี้กำลังบอกอะไรเรา สื่อสารอะไรออกมา
ๆ อืม คือความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือบทนี้เป็นไม่กี่บทเลยค่ะ ที่ระบุชื่อคน คนที่ถูกประณามเนี่ยชัดเจนมาก แล้วก็ยังพูดถึงชะตากรรมของเขา แล้วก็ภรรยาเขาด้วย แบบค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ
โหระบุชื่อเลยแหละครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูกันเลยดีกว่า วรรคแรกนี่เริ่มยังไงนะครับ
วรรคแรกเปิดมาก็คือ ตัดบัตยดาอบีลาฮบินวัตตับ
ตับบัตยาดาอบีละฮะบินวะตับเอ่อความหมายก็คือ มือทั้งสองของอบูละหับจงพินาศ และเขาก็พินาศแล้ว โหเปิดมาก็แรงเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แรงแล้วก็เจาะจงตัวบุคคลเลย ซึ่งคืออบูละฮับ
การระบุชื่อแบบนี้เอ่อไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ไม่ปกติค่ะ ถือว่าเป็นลักษณะเด่นมากๆของบทนี้เลย เป็นการประกาศที่แบบหนักแน่นจริง
แล้วไงต่อครับ พอประกาศความพินาศแล้ว
ๆ วรรคต่อมาก็ตอกย้ำเลยค่ะ มาอะกนาอันฮุมาลูฮูวะมากะซับ
มาอัคนาอันฮูมาลูฮูวามากะซับ
อันนี้คือ
อ่า
ก็คือบอกว่าทรัพย์สินของเขาแล้วก็สิ่งที่เขาขวนขวายหามาเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย
อ๋อ เหมือนกับว่าไม่ว่าจะมีเงินทองมีอำนาจหรือสร้างอะไรไว้เยอะแยะแค่ไหนก็ตามเนี่ย พอถึงเวลาก็เอ่อปกป้องหรือว่าช่วยให้พ้นจากชะตากรรมนี้ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ ไม่มีประโยชน์เลยในสถานการณ์นั้น
อืม เป็นข้อความที่ทรงพลังมาก แล้วชะตากรรมที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรครับ ในคัมภีร์บอกไว้ไหม
บอกชัดเจนเลยค่ะ วรรคสามตามมาติดๆเลยซายัสลานาโรราจาละฮับ
ซยัสลานารัมพาตะละฮับ
ค่ะ แปลว่า ในไม่ช้าเขาจะเข้าไปอยู่ในไฟที่มีเปลวโชน
ไฟที่มีเปลวโชน
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือคำว่าละฮับ
อืม
ในชื่ออบูละฮับเนี่ย มันก็แปลว่าเปลวไฟอยู่แล้วด้วย
เอาเหรอครับ เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับเนี่ย แล้วเหมือนที่เกริ่นไว้ตอนแรกไม่ใช่แค่อบูละฮับคนเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่คนเดียววรรคสี่กับวรรคห้าเนี่ย ขยายไปถึงภรรยาเขาด้วย
อ๋อ ภรรยาโดนด้วย
ค่ะ ข้อความคือวัมรออะตุฮูฮัมมาละตัลฮะตบิฟีจีดิฮาฮับลุมินมะซะดิน
อืม แปลว่าอะไรครับเนี่ย
และภริยาของเขาด้วย นางเป็นผู้แบกฟืน ที่คอของนางมีเชือกถักจากใยอินทผลัม
ผู้แบกฟืน เอ่อ มันเป็นภาพเปรียบเทียบหรือเปล่าครับ หมายถึงอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ เป็นภาพเปรียบเทียบที่เอ่อนักอธิบายหลายท่านก็บอกว่าผู้แบกฟืนเนี่ยอาจจะหมายถึงการที่นางมีส่วนร่วมในการต่อต้าน หรือแบบคอยยุยงส่งเสริม หรือว่าไปพูดจาใส่ร้ายป้ายสีอะไรทำนองนั้นค่ะ
อ๋อ คือไม่ได้แบกฟืนจริง ๆ แต่หมายถึงการกระทำ
ใช่ค่ะ แล้วก็ภาพที่ว่าที่คอของนางมีเชือกถักจากใยอินทผลัมเนี่ย ก็เป็นภาพของการลงโทษหรือความต่ำต้อยที่มันสอดคล้องกับการกระทำของนางเอง
แสดงว่าคัมภีร์นี้ให้ภาพชัดเจนเลยว่า ทั้งสามีภรรยาเอ่อมีส่วนร่วมในการกระทำที่ไม่ดี แล้วก็ต้องมารับผลร่วมกัน
ถูกต้องค่ะ มันแสดงภาพของการร่วมรับผิดชอบ แล้วก็ผลของการกระทำที่ชัดเจนมาก
อืม พอฟังภาพรวมแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าซูเราะห์นี้เป็นบทสรุปหรือคำตัดสินที่เด็ดขาดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการประกาศถึงผลของการเป็นศัตรูการต่อต้านอย่างรุนแรงต่อศาสนาอิสลามในช่วงแรก ๆ นะคะ ตามที่คัมภีร์บันทึกไว้เลย แล้วก็เป็นการยืนยันอำนาจสูงสุด แล้วก็การตอบแทนตามการกระทำด้วย
ครับ งั้นถ้าให้สรุปสั้นๆ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย Surah Al-Masad ถึงจะสั้นมากๆ แค่ ห้า วรรค แต่ก็อัดแน่นด้วยเนื้อหาที่ทรงพลัง ประกาศความพินาศของคนที่มีชื่อระบุไว้ชัดเจนคืออบูละฮับ แล้วก็ภรรยาเขา แล้วก็ย้ำเลยว่าพวกทรัพย์สมบัติอำนาจทางโลกอะไรพวกนี้เอ่อช่วยอะไรไม่ได้เลย ในมุมมองของข้อความนี้นะครับ
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลย
คือการที่คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีการบันทึกการประณามบุคคลแบบเจาะจงชื่อเลย มันสะท้อนนัยยะอะไรได้บ้างคะ ในมุมมองทางเทววิทยา หรือว่าประวัติศาสตร์ศาสนา
อืม นั่นสินะคะ การระบุชื่อคนจริง ๆ ลงไปในคัมภีร์แบบเนี้ย
แล้วก็อีกอย่างคือภาพการลงโทษที่ให้ไว้เนี่ยมันชัดเจนมากเป็นรูปธรรมเลย ทั้งไฟทั้งเชือกที่คอ ภาพแบบเนี้ยมันมีบทบาทยังไงในการสร้างความเข้าใจเรื่องความยุติธรรม ผลของกรรม หรือว่าอำนาจสูงสุดของพระเจ้า ในหมู่ผู้ศรัทธาตลอดมาจนถึงปัจจุบัน
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า การบันทึกแบบนี้มันส่งผลต่อความเชื่อความเข้าใจของผู้คนยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็น่าจะเป็นประเด็นให้เรากลับไปพิจารณาตัวบทนี้ในมุมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้อีกค่ะ